Hey you nuklengton มื้อนี้จะพามาหาหยังกินแซ่บๆ อยู่แถวหน้าดับเพลิงบ้านท่งขันคำ เริ่มแรกแม่นฮ้านนีโน่ปาติโซเผือก ตอนแอดกับเจ้มานี่นะ แม่ค้าเพิ่นจะปิดฮ้านหนีปะแล้ว เพราะว่าพากันมาเดิกเติบ แต่ก็โชคดีที่มาทัน เพิ่นจะทอดให้ใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย บอกเลยว่ากลิ่นโคตรหอมทุกคนเอ๋ย และกินตอนฮ้อนๆ หั้นนะ กรอบนอกนุ่มใน รสชาติเค็มนัวหวานนิดๆ กินตอนเดิกๆ คักสุด
ว้าว มันหาก็ฮ้อนๆ นะ
เอาปาติโซลวกปากแล้วกะย่างต่อไปข้างๆ กันหั้นละ ฮ้านเจสันปลาหมึกลุยไฟ แต่ว่าปลาหมึกเบิด ก็เลยอุดหนุนเพิ่นซ่วยบักนัด เอ้ย อุดหนุนบักนัดซ่วยเพิ่น แล้วก็ย่างต่อไปจะสังเกตเห็นได้เลยว่าบางฮ้านก็เริ่มปิด เพราะว่าเดิกแฮง ของกินก็เริ่มหมดแล้ว แต่ก็โชคดี ฮ้านประจำ nuklengton ยังเปิดอยู่ ฮ้านนี้แอดขอบอกเลยนะว่าขายดีแฮง เพิ่นจะขายเป็นประเภทหมี่เป็ด หมี่หมูกรอบ ข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกข้าว เรื่องรสชาตินี่บ่ต้องรีวิวหลายก็ได้ ถ้ามื้อใดที่คิดอยากกินข้าวเปียกหรือว่าหมี่เป็ด ตอนเดิกๆ หั้นนะ แอดก็จะชวนเจ้มาบ่อนนี้ประจำ เพราะว่าแซ่บดี มักเส้นข้าวเปียกฮ้านเพิ่นนุ่มคัก หรือว่าจะเป็นหมี่เป็ดนี่ก็แซ่บบ่คือไผเด้อ รสชาติน้ำซุปจะเป็นแบบพะโล้ หอมหวานนัวนิดๆ กลมกล่อมดีเลยแหละ เส้นหมี่ก็หอมนุ่ม แฮ่งกินก็แฮ่งมัน ต่อนเป็ดก็ต้มมานุ่มๆ กินง่ายดี กินหมี่กับข้าวเปียกยังบ่ทันเบิดซ้ำนะ ทางฮ้านเจสันปลาหมึกลุยไฟก็เอาปลาหมึกมาให้จวดต่ออีก บอกเลยว่างานนี้อิ่มแบบจุกๆ จั่งใดก็ขอบใจเด้อ สำหรับน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่มีให้พวกเฮาคู่ฮัก nuklengton ดีใจและก็ซึ้งใจสุดๆ และก็ขอบใจฮ้านข้าวเปียกเช่นเดียวกันเด้อ ที่แถมหมี่แซ่บๆ มาให้พวกเฮาสองคนได้จวด เฉพาะข้าวเปียกหมูกรอบที่สั่งมาคนละถ้วยหั้นนะ ก็เกือบกินบ่หมดแล้ว พากันใจดี แถมหมี่เหลือง แถมปิ้งปลาหมึกมาให้กินอีก ไอ้เฮาก็พัดมักกินซ้ำตั๋ว จะขัดใจเจ้าของฮ้านก็บ่ได้ บัดทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ทั้งปาติโซ ทั้งข้าวเปียก ทั้งหมี่เป็ด กินมื้อเดียวอิ่มจุกไปสามมื้อทุกคนเอ๋ย แต่ก็บอกไว้เลยนะว่าฮ้านของกินอยู่ต่อหน้าดับเพลิงท่งขันคำนี่ มีแต่ฮ้านแซ่บๆ บ่เชื่อพากันไปหาจวดเบิ่งเด้อ อยู่โซนนี้เพิ่นจะเริ่มออกมาเปิดฮ้านประมาณ 4 โมงแลงจนฮอด 9 โมง เปิดวันจันทร์หาวันเสาร์ ปิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ เบิ่งเอานี่ ความว่าแซ่บจนได้เงี่ยงหม้อขาย